เคยสงสัยกันไหมครับว่าท่านอนที่เรานอนอยู่ทุกคืนเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพของเรามากกว่าที่คิดหรือเปล่า หลายคนอาจจะคิดว่านอนท่าไหนก็ได้ขอแค่หลับสบายก็พอ แต่ถ้าผมบอกว่าการเปลี่ยนท่านอนแค่นิดเดียว อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกสุขภาพที่ดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นล่ะครับ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กัน คำถามสำคัญเลยก็คือ มันมีท่านอนที่ดีที่สุดจริง ๆ หรอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อร่างกายของเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามวัยหลังอายุ 60 คำตอบของคำถามนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการนอนหลับไปตลอดกาลเลยก็ได้นะครับ แล้วคำตอบก็คือ มีครับ และมันน่าทึ่งมาก เพราะงานวิจัยต่างๆ ชี้ไปที่ประโยชน์ต่อสุขภาพแบบที่เราคาดไม่ถึงถึง 4 ข้อใหญ่ ๆ เลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงง่ายๆ แค่อย่างเดียว นั่นก็คือการนอนตะแคงซ้ายครับ เอาละครับ เราจะมาเจาะลึกกันทีละข้อเลยว่า แค่การเปลี่ยนมานอนตะแคงซ้ายเนี่ย มันส่งผลดีต่อ 4 ระบบหลักๆ ของร่างกายเราได้ยังไงบ้าง ซึ่งแต่ละข้อก็น่าสนใจมากๆเลยครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลย ประโยชน์ข้อแรกเลยนะครับ เกี่ยวข้องกับอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกายเรา ใช่แล้วครับ หัวใจนั่นเอง การนอนตะแคงซ้ายเนี่ยมันช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มีงานวิจัยขนาดใหญ่ในญี่ปุ่นรองรับด้วยนะ เขาศึกษาในคนเกือบ 2 ล้านคนเลยทีเดียว พอเห็นภาพเปรียบเทียบแบบนี้แล้วจะเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คือเมื่อเรานอนตะแคงซ้ายเนี่ย แรงโน้มถ่วงจะกลายเป็นผู้ช่วยชั้นดีเลยครับ มันช่วยให้เลือดไหลกลับเข้าสู่หัวใจได้ง่ายขึ้น เพราะว่าหลอดเลือดดำใหญ่เส้นหนึ่งที่ชื่อว่า inferior vena cava เนี่ย มันอยู่ค่อนไปทางขวาของร่างกาย พอเรานอนตะแคงซ้าย มันก็เลยไม่ถูกกดทับ หัวใจของเราก็เลยทำงานสบายขึ้น ไม่ต้องออกแรงปั๊มเลือดหนักเกินไป ซึ่งจะต่างกับการนอนตะแคงขวาหรือนอนหงาย ที่อาจจะไปกดทับหลอดเลือดนี้ได้ครับ อ่ะ นอกจากเรื่องหัวใจแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าการนอนตะแคงซ้าย มันยังส่งผลดีไปถึงระบบย่อยอาหารของเราด้วย โดยอาศัยหลักการง่ายๆ ของตำแหน่งอวัยวะกับแรงโน้มถ่วงนี่แหละครับ คืออย่างนี้ครับ กระเพาะอาหารของเราเนี่ยตำแหน่งของมันจะอยู่ค่อนไปทางซ้ายของร่างกาย พอเรานอนตะแคงซ้ายปุ๊บ แรงโน้มถ่วงก็จะช่วยส่งอาหารจากกระเพาะให้ไหลลงไปที่ลำไส้เล็กได้แบบไหลเลื่อนขึ้นนั่นเองครับ แถมยังช่วยให้หูรูดที่กั้นระหว่างกระเพาะกับหลอดอาหาร ปิดได้สนิทขึ้นด้วย ผลก็คือมันช่วยลดปัญหาคลาสสิกอย่างกรดไหลย้อน และก็อาการท้องอืดได้ดีมากๆเลยล่ะครับ มาถึงข้อที่ 3 ข้อนี้อาจจะน่าทึ่งที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพสมอง ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าท่านอนของเราเนี่ยมันมีผลโดยตรงกับกระบวนการกำจัดของเสียในสมองตอนที่เราหลับด้วย ในสมองของเรานะครับ มันมีระบบที่เรียกว่า Glymphatic ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นทีมทำความสะอาดชั้นยอดเลยค่ะ คอยกำจัดของเสียสารพิษ แล้วก็โปรตีนอันตรายต่างๆ ที่มันสะสมมาตลอดทั้งวันออกไป ซึ่งระบบนี้จะทำงานได้เต็มที่ที่สุดก็ตอนที่เราหลับสนิทนี่แหละครับ ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ คือในทุกๆ คืนเนี่ย สมองของเราจะทำการล้างใหญ่ เพื่อกำจัดโปรตีนอันตรายที่อาจเป็นสาเหตุของโรคอย่างอัลไซเมอร์ออกไป และที่พีคก็คือมีงานวิจัยที่พบว่าการนอนตะแคงซ้ายนี่แหละครับ ที่เป็นท่าที่ช่วยให้กระบวนการชะล้างนี้มีประสิทธิภาพสูงสุด เหมือนกับไปเปิดทางให้ทีมทำความสะอาดทำงานได้สะดวกขึ้น สมองของเราก็จะสะอาดพร้อมสำหรับวันใหม่ครับ และแล้วก็มาถึงประโยชน์ข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ข้อที่ 4 ซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน หรือระบบเกราะป้องกันร่างกายของเรานั่นเองครับ รู้ไหมครับว่า ม้าม ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญมากในระบบน้ำเหลือง เปรียบเสมือนโรงกรองเลือดขนาดใหญ่เลย มันอยู่ทางด้านซ้ายของร่างกายเราครับ ดังนั้นพอเรานอนตะแคงซ้ายก็จะช่วยให้ม้ามทำงานได้สะดวกขึ้น สามารถกรองเลือดกำจัดเซลล์เม็ดเลือดแดงเก่าๆ หรือเซลล์ภูมิคุ้มกันที่หมดอายุขัยออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลที่ตามมาก็คือ ระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมของเราก็จะแข็งแรงขึ้น และยังช่วยลดการอักเสบเรื้อรังในร่างกายได้อีกด้วยครับ โอเค พอเราเห็นประโยชน์ทั้ง 4 ข้อไปแล้ว ทีนี้อาจจะมีคำถามต่อว่า แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญเป็นพิเศษล่ะ โดยเฉพาะกับคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป เรามาดูกันต่อเลยครับ คือเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยนะครับ ร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ หลอดเลือดก็จะเริ่มแข็งตัวไม่ยืดหยุ่นเหมือนเดิม หัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อจะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ดังนั้นการนอนในท่าที่ช่วยลดภาระให้หัวใจได้แม้เพียงเล็กน้อย ก็กลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับผู้สูงวัยเลยครับ ระบบย่อยอาหารก็เหมือนกันครับ พออายุมากขึ้น การบีบตัวของลำไส้ การผลิตเอนไซม์ต่างๆ ก็จะช้าลง การนอนตะแคงซ้ายที่ใช้แรงโน้มถ่วงเข้ามาช่วยเนี่ย จึงเปรียบเสมือนมีผู้ช่วยจากธรรมชาติ มาช่วยให้อาหารเคลื่อนที่ได้ดีขึ้น ช่วยลดปัญหาอาหารไม่ย่อยหรือท้องอืดที่มักจะเจอกันบ่อยขึ้นครับ และแน่นอนว่าระบบทำความสะอาดสมองหรือ Glymphatic ก็ทำงานช้าลงตามวัยเหมือนกันครับ ซึ่งมันทำให้มีความเสี่ยงที่โปรตีนอันตรายจะสะสมในสมองได้มากขึ้นครับ ดังนั้นการนอนในท่าที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ให้ระบบนี้ทำงานได้เต็มที่ที่สุด อย่างการนอนตะแคงซ้าย จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อสุขภาพสมองในระยะยาวเลยครับ ในวัยสูงอายุนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันจะเริ่มเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันเสื่อมถอย การตอบสนองจะช้าลง และมักจะมีการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำๆเพิ่มขึ้นในร่างกาย หรือที่เขามีศัพท์เรียกว่า inflammaging พูดง่ายๆ ก็คือการอักเสบที่มาพร้อมกับความชรานั่นเองครับ ดังนั้นการนอนตะแคงซ้ายที่ช่วย support การทำงานของม้าม และระบบน้ำเหลือง ก็เลยเป็นการช่วยเสริมเกราะป้องกันร่างกายที่สำคัญมากๆเลยครับ เอาล่ะ พอรู้ถึงเหตุผลดีๆ แบบนี้แล้ว หลายคนคงอยากจะลองทำตามกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเริ่มต้นปรับท่านอนยังไงให้ปลอดภัย แล้วก็ได้ผลดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องฝืนทำทั้งคืนนะครับ แค่เริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ลองนอนตะแคงซ้ายในช่วงแรกของการเข้านอนสักครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีก็ได้ครับ อาจจะใช้หมอนข้างมาช่วยกอด หรือเอาหมอนเล็กๆ มาหนุนระหว่างเขาเพื่อช่วยจัดระเบียบร่างกายให้นอนสบายขึ้น และที่สำคัญคือ ประโยชน์ส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นในช่วงที่เราหลับลึกตอนต้นคืนนี่แหละครับ แค่นี้ก็เห็นผลแล้ว แต่มีเรื่องที่ต้องย้ำกันเลยนะครับ ว่านี่เป็นข้อควรระวังที่สำคัญมากๆเลย หากใครมีภาวะสุขภาพบางอย่าง เช่น ภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับขั้นรุนแรง หรือว่าเพิ่งผ่าตัดใหญ่ ๆ มาโดยเฉพาะที่หัวใจหรือปอด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเปลี่ยนท่านอนเสมอนะครับ เพราะความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรก มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ จะเห็นได้เลยว่าแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในกิจวัตรประจำคืนของเราเนี่ย มันสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพในระยะยาวได้จริง ๆ สรุปให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีนะครับ ประเด็นสำคัญที่อยากให้จำก็คือ การนอนตะแคงซ้ายเนี่ยมันช่วยลดภาระให้หัวใจ ช่วยเรื่องการย่อยอาหาร เพิ่มการทำความสะอาดสมอง แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ที่สำคัญมากๆ ต่อสุขภาพของเราเลยครับ และสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบครับ ไม่ต้องพยายามนอนท่านี้ทั้งคืนก็ได้ แม้ว่าจะทำได้แค่ช่วงสั้นๆ ตอนหัวค่ำประโยชน์ที่ได้ก็ยังถือว่ามหาศาลเมื่อเทียบกับการไม่ทำเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ถ้าเราทำทุกคืนอย่างสม่ำเสมอ มันจะกลายการเป็นการลงทุนที่ทรงพลัง เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ